สวัสดีครับ มาเจอกันกับ อี พี ที่สองนะครับ กับวันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับพระที่ได้มานะครับเป็นของ <coughs> หลวงพ่อรวยอาคาสาโลนะครับ ระยองนะครับมัตตพุทธ นะครับ ก็คือ ผมได้มาก็คือ ไม่มีกับเขาแล้วทีนี้ก็อยากจะได้ ไปเช่ามาทีนี้มีพี่คนหนึ่งเขาแกใจดีนะครับ ก็คือ แกประมาณว่าแกจะให้ฟรีๆเลยอ่าแกมีเยอะ ผมก็เลยเกรงใจเลยทีนี้แกเลยบอกว่าอ่า ยังไงอะ ถ้างั้นแกจะเอาในราคาจองเงี้ยแกก็ให้แกก็ให้มาครับก็ ให้ผมเลือกก็สวยครับสวยพระสวยครับรุ่นนี้ เรามาดูกันครับ รุ่นนะครับรวย รวยโชคอนันต์นะครับหลวงพ่อรวยอาคัสโรวัดมาตาพุทธ จังหวัดระยองนะครับพระรุ่นนี้ เล่นกันราคา ใช้ได้ครับแพงใช้ได้ คือ ผมก็เพิ่งได้เห็นเหรียญก็เมื่อไม่นานมานี้ก็สวยครับสวย อันนี้ มาดู เนื้อ ทองรายการที่เก้า จุดอ่ารายการที่เก้า เนื้อทองแดงลมดำหน้ากาก ชุบน้ำทอง ชุบน้ำทองนะครับอันนี้ก็จะตอกแปดแปดแล้วก็ตอกโค้ดอะไรเนี่ย โค้ดอะไรก็ไม่รู้ ของพ่อรวยไหม โค้ดนะไหม ยังจำไม่ได้เลย ภาษาบาลีอันนี้ตอกรวยนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อโค้ดวัด อะไรอ่ะขอ น่าจะเป็นโค้ดวัดนะครับหนึ่งโค้ดนะครับก็จะมีสองโค้ด สาม สามโค้ด มันจะมีตัวนึงที่ผมเห็นน้องเขารีวิวนะครับก็คือแบบ โค้ดเต็มเลยเต็มรอบรอบองค์พระเลยเอออันนั้นก็สวยไปอีกแบบ ดูพระกัน ดูครับ ดูครับ สวยไหมครับ คมมาก สวยไหมครับ มาดูด้านหลังโค้ดจะเป็นเลขอะไร อุ้ย เอาเลขหาบเลขหาบรวยครับ หนึ่งแปดหนึ่งหาบเงินหาบทองครับหนึ่งก็คือหนึ่งเดียวทางเดียว ครับแปดก็คือรวยนะครับ ก็คือ รวยทางเดียวเอ้ยไม่ใช่ดิ ก็คือหนึ่งรวยอ่า รวยที่หนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ รวยคนเดียว หรือเปล่าครับโอ้เลขหาบเลขหาบสวยครับสวยครับองค์นี้ โอ้ย องค์นี้ไม่ปล่อยนะครับ ผมจะเลี่ยมขึ้นคอนะครับ เพราะว่าไม่มีกับเขามีมันเหลืออยู่แค่นี้ครับแค่สององค์ ถุงพลาสติกซีนอยู่ไหนวะเนี่ย มาดูองค์ต่อไปกันเลย องค์นี้รายการที่ รายการที่สิบเอ็ดนะครับ เก้าจุด สิบเอ็ด ก็จะเป็น เนื้ออะไรนะ เนื้อตะกั่ว นะครับหน้ากากชุบน้ำทอง อืมเมื่อกี้ต่อโค้ดเหมือนดอกบัวใช่ไหมไอ้ตรงนี้อีกแบบ ตัวเนี้ย โค้ดอะไรไม่รู้ครับ แต่ยัน อะไรสักอย่าง เขาบอกว่าเวลาดูบล็อกทองคำเขาบอกดูรอไอ้ตรง ตรงเสี้ยนไอ้ยอยักษ์นะครับเนี่ย มันจะมีตรงปลายยอยักษ์อ่ะมันจะมีเสี้ยน เป็นเส้นๆออกไปแต่นี่ก็คงไม่ใช่ น่าจะบล็อกธรรมดาบล็อกทองคำมันจะมีตรงรอเรือนะครับปลายรอเรือกับยอยักษ์มันจะเป็นเสี้ยน เป็นเส้นออกไปเส้นขนแมว อันนี้ไม่มีบล็อกธรรมดา ทอวอพอ ไม่ฮึ ตอกรวย ดูนิ้วมือครับ สวยครับผ้าสวย หน้ากากชุบน้ำทอง มาดูข้างหลัง โค้ด หนึ่งห้าห้า อ่าหมายเลขโค้ดหนึ่งห้าห้านะครับ เนี่ยเหมือนยอยักษ์อันเนี้ยเขาจะเป็นแบบว่ามีเส้นเส้นคมๆมันจะแหลมๆ เหมือนมีเส้นขนแมวออกมาแต่ว่าของเราไม่มี น่าส่องมากพระ นี่นะครับตำหนิ ดูที่ตรงนี้ คมมากเลยเหรียญ สวยครับ อ่า ก็จะมีแค่นี้ครับ ผมก็ยัง ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ ก็ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อย่าลืมอ่านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ <laughs> น้องใหม่ในวงการ อยากได้อะไรก็ ทักทายมาแบ่งปันกันได้นะครับ เบอร์โทรก็อย่างเงี้ยครับ อันนี้บัตรผมไปทำบัตรสมาชิกหลวงปู่โตะ นะครับ ก็ เนี่ยครับเบอร์โทรนะครับ แคปไว้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด แปด สาม ห้า แปด นะครับ อ่า เป็นทหารนะครับ อยู่ภาคใต้ อ่า หรือว่า ไลน์ วาย เอ เอ็ม หนึ่งศูนย์สี่เก้า นะครับ แอดเข้าไปได้นะครับ วาย เอ เอ็ม หนึ่งศูนย์สี่เก้า เดี๋ยวผมขึ้นให้อีกทีนึงก็ได้ บนหน้าจอ อันนี้ก็คือเบอร์โทรนะครับ อ่า โอเคครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยสำหรับวันนี้ก็ คงจะ อ่า เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ